พระสุตตันตปิฎกมหาวิถารวินัย คัมภีร์ขุตกะนิกายเถรีคาถาสามสิบห้ากัน กัณฑ์ที่ห้า ว่าด้วยเรื่องอภัยมาตาเถรีคาถาเป็นต้น อุทธังปาทะตราติ อาธิกา อภยมาตาเถริยาคาถา อะยังปิ ปุริมะพุทเทสุกตาธิการา ตัทธะตัทธะปุญญานิ อุปจินันตีติณ บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงคัมภีร์เถรีคาถา กัณฑ์ที่ห้า ว่าด้วยเรื่องอภัยมาตาเถรีคาถาเป็นต้นสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ตลอดกาลนาน ดำเนินความตามอรรถกถาว่า คาถาที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานี้ เป็นคาถาของนางอภัยมาตาเถรี ซึ่งมีเรื่องมาว่า พระเถรีองค์นี้ ก็ได้กระทำอธิการกุศลไว้ ในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในปางก่อนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อยังสะสมบุญกุศล อยู่ในภพนั้นๆได้เกิดในตระกูลแห่งหนึ่ง ในครั้งพระติสสะพุทธเจ้า อยู่มาวันหนึ่ง ได้เห็นองค์พระติสสะพุทธเจ้า เสด็จไปเที่ยวบิณฑบาต ก็เกิดความเลื่อมใส ได้นำข้าวทัพพีหนึ่งไปใส่บาตร แล้วก็เวียนตายเวียนเกิดอยู่ในเทพยดา มนุษย์ด้วยบุญกุศลนั้นตลอดกาลนาน มาถึงครั้งพุทธกาลนี้ ก็ได้เป็นหญิงนครโสเพณี มีชื่อว่าปทุมวดี ในเมืองอุเชนี ด้วยบาปกรรมที่ได้ด่าหญิงอื่นไว้ ด้วยคำว่า ผู้หญิงนครโสเพณี ในชาติปางหลัง ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสาร ได้ทรงสดับรูปสมบัติของนางปทุมวดีนั้น ก็ตรัสบอกปุโรหิตว่าที่เมืองอุเชนี มีหญิงเจ้าหมู่เจ้าคณะอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าปทุมวดี เราอยากจะเห็น ปุโรหิตทูลรับว่าได้พระเจ้าค่ะ จึงเรียกกุมพีรยักษ์มาด้วยกำลังมน แล้วนำพระราชาไปที่เมืองอุเชนีด้วยอานุภาพยักษ์ พระราชา ได้ไปอยู่ร่วมกับนางปทุมวดีคืนหนึ่ง นางปทุมวดีก็ตั้งครรภ์ขึ้นในคืนนั้น แล้วกราบทูลพระราชาว่า ข้าพเจ้าตั้งครรภ์แล้ว พระราชาได้สดับแล้วจึงตรัสว่า ถ้าเป็นลูกผู้ชาย เจ้าเลี้ยงไว้ให้โต แล้วพาไปหาเรา ตรัสดังนี้แล้ว ก็พระราชทานพระธรรมลงไว้วงหนึ่ง พอล่วงมาได้สิบเดือน นางปทุมวดีก็คลอดลูกเป็นผู้ชาย ให้ชื่อว่าอภัยกุมาร พอลูกชายอายุได้เจ็ดขวบ ก็บอกว่า พระเจ้าพิมพิสารมหาราชเป็นบิดาของเจ้า แล้วก็ส่งไปเฝ้าพระราชา พระราชาทอดพระเนตรเห็นแล้ว ก็รักใคร่ ในฐานะเป็นพระโอรสของพระองค์ ทรงเลี้ยงดูให้เจริญขึ้นอย่างพระราชกุมารทั้งหลาย การที่อภัยกุมารนั้น ได้ความเลื่อมใสศรัทธา และการบรรพชา การได้คุณวิเศษ ได้มีมาแล้วในหนหลัง ต่อมาภายหลัง นางปทุมวดีผู้เป็นมารดา ของพระอภัยเถระเจ้านั้น ได้ฟังธรรมในสำนักของพระอภัยเถระเจ้า ผู้เป็นบุตรของตน ก็มีความเลื่อมใสศรัทธา จึงออกบรรพชาเจริญวิปัสสนา ไม่ช้าก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ ชั้นปฏิสัมภิทาญาณ เพราะฉะนั้น ในคัมภีร์อปทานจึงว่า พระเถรีองค์นี้ได้กล่าวไว้ว่า เราได้ถวายภิกษาทัพพีหนึ่งแก่พระติสสะพุทธเจ้า ผู้เสด็จไปเที่ยวบิณฑบาต พระติสสะพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลก ผู้เป็นองค์พระศาสดารับแล้ว ก็ทรงประทับที่ถนน ทรงอนุโมทนาขึ้นว่า เธอได้ถวายภิกษาทัพพีหนึ่ง แล้วจักได้ ไปเกิดบนดาวดึงส์ จักได้เป็นมเหสี ของพระราชาแห่งเทวดา อยู่สามสิบหกชาติ จักได้เป็นมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิราชอยู่ห้าสิบชาติ จักได้สำเร็จความปรารถนาทั้งสิ้นทุกเวลา ครั้นได้เสวยสมบัติดังที่ว่ามาแล้ว จักได้บรรพชา จักหมดกังวล จักครอบงำอาสวะทั้งปวง จักไม่มีอาสวะ จักสำเร็จนิพพาน ครั้นองค์พระติสสะศาสดาจารย์ตรัสดังนี้แล้ว ก็เลื่อนรอยขึ้นในอากาศเหมือนดังพญาราชหงส์ เป็นอันว่า ทานที่เราถวายนั้นเป็นการถวายดีแล้ว การบูชานั้นเป็นการดีแล้ว เราได้ถวายข้าวทัพพีหนึ่ง แล้วก็ได้ สำเร็จธรรมอันไม่หวั่นไหว จำเดิมแต่นั้นมาได้เก้าสิบสองกัป เราไม่เคยรู้จักทุกขติเลย อันนี้เป็นผลแห่งการใส่บาตรเพียงทัพพีเดียว มาบัดนี้เราก็ได้เผากิเลสให้สิ้นแล้ว ได้ถอนภพทั้งปวงแล้ว ได้ตัดเครื่องผูกให้ขาดไป เหมือนกับนางช้างที่ทำลายเครื่องผูกให้ขาดไปแล้วฉะนั้น เราเป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้ว การที่เราเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้ เป็นการมาดีแล้ว เราได้สำเร็จวิชาสามปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปดอภิญญาหกแล้ว ได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ เมื่อพระเถรีองค์นี้ได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ได้กล่าวคาถา ที่พระอภัยเถระเจ้า ผู้เป็นบุตรของตนได้กล่าวสอนไว้ว่า อุทธัง ปาทะตลาอัมมะ อะโทเจเกสมัตถกา ปัจเจเวกขัสสุมังกายัง อสุจิงปูติคันทิกัง เอวังวิหาระมานายะ สัพโพราโคสมูหโต ปริปลาโห สมุจชิโน สีติภูตัมหินิพพุตา ซึ่งมีคำแปลว่า นี่แน่มารดา ขอมารดาจงพิจารณากายอันไม่สะอาด อันมีกลิ่นเน่าเหม็นนี้ ตั้งแต่เบื้องบนลงมาถึงพื้นเท้า ตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงปลายผมเถิด เรา ผู้อยู่อย่างนี้ ได้ถอนราคะทั้งปวงเสียแล้ว ได้ตัดความเร่าร้อนเสียแล้ว ได้เป็นผู้ดับความร้อนแล้วดังนี้ ในถ้อยคำเหล่านี้มีคำอธิบายว่า พระอภัยเถระเจ้าได้สอนมารดาไว้ว่า นี่แน่มารดา ผู้มีชื่อว่าปทุมวดี ขอมารดาจงเล็งดูสรีระกายนี้ ซึ่งเป็นของไม่สะอาด เพราะมีของโสโครกนานาประการไหลออก อันชื่อว่า มีกลิ่นเน่าเหม็น เพราะมีกลิ่นเหม็นแห่งร่างกายทั้งสิ้นฟุ้งออกมา อันได้ชื่อว่ากาย เพราะเป็นที่ประชุมแห่งของน่าเกลียด ตั้งแต่เบื้องบน ลงมาถึงพื้นเท้า ตั้งแต่เบื้องต่ำขึ้นไปถึงปลายผม ด้วยจักษุญาณเถิด พระเถรีองค์นี้ ได้ฟังคำสอนนี้แล้ว ก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ จึงได้กล่าวคาถาแรกขึ้นเพื่อบูชาอาจารย์ แล้วกล่าวคาถาที่สองขึ้น เพื่อแสดงการปฏิบัติของตน ว่า เรา ตั้งอยู่ในโอวาท ของพระอภัยเถระเจ้าข้อนี้แล้ว ก็เล็งเห็นกายทั้งสิ้นว่า เป็นของไม่สวยงาม แล้วมีจิตแน่วแน่ในกรรมฐาน กำหนดรูปธรรมอันเนื่องด้วยธาตุสี่ และกำหนดรูปธรรมมีเวทนาเป็นต้น แล้วยกขึ้นสู่ลักษณะสาม ตามอนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็ได้ถอนราคะทั้งสิ้น ด้วยวิปัสสนาและมรรคผล เราได้ดับความเร่าร้อน ด้วยกิเลสทั้งปวงได้ขาดแล้ว เราได้ดับความร้อนคือดับกิเลสได้สิ้นแล้วดังนี้ ในเรื่องพระเถรีองค์นี้เป็นเรื่องชี้ให้เห็นอานิสงส์แห่งการใส่บาตรไว้ชัดเจน เพราะพระเถรีองค์นี้ได้ใส่บาตรพระพุทธเจ้า ด้วยข้าวเพียงทัพพีเดียวเท่านั้น ก็ยังได้เป็นเทพยดา มนุษย์อยู่ตลอดกาลนาน เป็นมเหสีแห่งเทวราช อยู่ถึงสามสิบหกชาติ เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ อยู่ห้าสิบชาติ ไม่ได้ไปเกิดในทุกติอยู่ตลอดเก้าสิบสองกัป มาถึงครั้งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้ ก็ได้สำเร็จนิพพาน เพราะฉะนั้น จึงควรที่เราท่านทั้งหลาย จะขนขวายใส่บาตรตามกำลังของตนจงทุกคนไป ตอนนี้ไป เป็นเรื่องของนางอภัยเถรี ซึ่งเป็นสหายของพระเถรีองค์ก่อนนั้นว่า นางอภัยเถรีองค์นี้ ก็ได้ทำบุญกุศลไว้ ในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อยังสะสมบุญกุศล อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพาน อยู่ในภพนั้นๆ ก็ได้มาเกิดในตระกูลกษัตริย์มหาศาล ในครั้งพุทธกาล แห่งพระสิกขีพุทธเจ้า เวลาเติบโตแล้ว ก็ได้เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าวรุณ อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าวรุณได้พระราชทานดอกอุบลเจ็ดดอก ที่มีกลิ่นหอมหวนแก่พระอัครมเหสี พระอัครมเหสีนั้นรับแล้ว ก็คิดว่าต้องการอะไร ที่เราจะประดับดอกไม้นี้ เราควรจักบูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้เหล่านี้ให้ได้ เวลาพระสิกขีพุทธเจ้า เสด็จเข้าไปบิณฑบาตที่พระราชวัง พระอัครมเหสีนั้น ก็มีพระทัยเลื่อมใส ได้เสด็จไปต้อนรับแล้วบูชา ด้วยดอกอุบลเจ็ดดอกนั้น ตั้งแต่นั้นมา ก็ได้ ท่องเที่ยวเสวยทิพยสมบัติ มนุษย์สมบัติตลอดกาลนาน ครั้นมาถึงพุทธกาลนี้ ได้เกิดในตระกูลหนึ่งที่เมืองอุเชนี ก็ได้เป็นสหายของพระอภัยเถรี แล้วได้บรรพชาด้วยความรักสหาย ครั้นบรรพชาแล้วก็อยู่ที่กรุงราชคฤห์กับสหาย อยู่มาวันหนึ่ง ได้ไปที่ป่าช้าสีตะวัน เพื่อจะดูอสูภะ พระพุทธองค์ซึ่งทรงประทับอยู่ในพระคันธกุฎี ก็ได้ทรงบันดาลให้เห็นซากอสุภะ ที่กำลังขึ้นพองเป็นต้น เวลาได้เห็นแล้วก็สลดใจ พระพุทธองค์จึงทรงเปล่งพระรัศมีไปให้เห็น เหมือนพระองค์ประทับอยู่ข้างหน้า แล้วตรัสขึ้นสองคาถา ว่า อภเยพิโรกายโย ยัตถะสัตตาปุถุชนา นิขิปิสามิมังเทหัง สัมปชานาปฏิสทา พหูหิทุกขธัมเมหิ อัปปมาทระตายะเม ตัณหักขโย อนุปโต กตังพุทธัสสะสาสนัง ซึ่งมีคำแปลว่า ดูก่อนอภัย สัตวโลกทั้งหลายผู้เป็นปุถุชน ติดอยู่ในร่างกายอันใด ร่างกายอันนั้นเป็นของมีความแตกดับไปเป็นธรรมดา เธอจงรู้สึกตัวไว้เสมอว่า จักต้องทิ้งร่างกายอันนี้ไป เธอ จงนึกไว้เสมอว่า ร่างกายอันนี้เป็นของมีทุกข์มาก เธอผู้ยินดีในความไม่ประมาท จักถึงซึ่ง ถึงความสิ้นตัณหา จักได้ชื่อว่า กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ เมื่อพระเถรีองค์นี้ ได้ฟังดังนี้แล้ว ก็กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วได้สำเร็จพระอรหันต์ เมื่อได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ก็ได้กล่าวคาถานี้ขึ้นอีก เพราะฉะนั้น ในคัมภีร์อปทานจึงว่า พระเถรีองค์นี้ได้กล่าวไว้ว่า มีกษัตริย์องค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าวรุณ อยู่ที่เมืองวรุณวดี เราได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าวรุณนั้น พระเจ้าวรุณ ได้ทรงรับดอกบัวเจ็ดดอกแล้วพระราชทานให้แก่เรา เราก็คิดว่า ต้องการอะไร ที่จะยกดอกไม้เหล่านี้ขึ้นไว้บนศีรษะของเรา เราจักยกพระปรีชาญาณของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐขึ้นไว้บนศีรษะของเราดีกว่า เวลานั้นคนทั้งหลายกำลังนอบน้อมพระพุทธเจ้าอยู่ ส่วนเรานั่งอยู่ในที่ใกล้ประตูคิดอยู่ว่า จักบูชาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ เสด็จมาตามถนนหลวง เราได้เห็นพระรัศมี ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ร่าเริงดีใจ ได้บูชาพระพุทธเจ้า ผู้ยังไม่เสด็จมาถึงประตู ด้วยดอกไม้เจ็ดดอกนั้น ดอกบัวเจ็ดดอกนั้นได้ลอยขึ้นไปบนอากาศ ไปเป็นเพดานกั้นอยู่ในเบื้องบนพระพุทธเจ้า เราได้เห็นแล้วก็มีใจฟูขึ้น มีความร่าเริงยินดี ยืนประนมมือไหว้ เวลาเราตายจากชาตินั้นแล้ว ก็ได้ไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ ได้มีดอกบัวทิพย์เป็นเพดาน กันอยู่เบื้องบนของเราเสมอ เวลาเรามาเกิดเป็นมนุษย์ ก็มีดอกบัวกั้นเป็นเพดาน อยู่ในเบื้องบนเราทุกคราวที่เราอยู่ในท่ามกลางญาติและท่ามกลางประชุมชน เราได้เป็นมเหสี แห่งพระราชาของเทวดาอยู่เจ็ดสิบชาติ ได้เป็นใหญ่ในที่ทั้งปวงอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ เราได้เป็นมเหสีแห่งพระเจ้าจักรพรรดิอยู่หกสิบสามชาติ คนทั้งปวงคล้อยตามใจเราเสมอ เราเป็นผู้มีถ้อยคำที่คนทั้งหลายเชื่อถือเสมอ ผิวพรรณและกลิ่นตัวของเราเหมือนกับดอกอุบลตลอดมา เราไม่เคยรู้จักทุกขติเลย เราเป็นผู้ฉลาดในอิทธิบาท เป็นผู้ยินดีในการอบรมโพชฌงค์ เป็นผู้สำเร็จอภิญญา เป็นผู้ฉลาดในสติปัฏฐาน มีสมาธิฌานเป็นอารมณ์ ประกอบความเพียรชอบเนืองๆมีความเพียรเป็นเหมือนกับแอก มีความเพียรเป็นเครื่องนำมาซึ่งความปลอดโปร่ง จากเครื่องเกาะเกี่ยว มีอาสวะทั้งปวงสิ้นไปแล้ว บัดนี้ไม่มีการเกิดอีกแล้ว นับแต่เราได้บูชาพระพุทธเจ้า ด้วยดอกอุบลเจ็ดดอกนั้นมาตลอดสามสิบเอ็ดกัป เราไม่เคยรู้จักทุกขติเลย มาบัดนี้เราได้เผากิเลสให้สิ้นแล้ว ได้ถอนภพทั้งปวงแล้ว ได้ทำลายเครื่องผูกให้ขาดไป เหมือนกับนางช้างทำลายเครื่องผูกให้ขาดไปแล้วฉะนั้น เราเป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้ว การที่เรามาในสำนักพระพุทธเจ้านี้เป็นการมาดีแล้ว เราได้สำเร็จวิชาสาม ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปดอภิญญาหกแล้ว ได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ ตอนนี้ไป เป็นเรื่องของพระสามาเถรีว่า พระเถรีองค์นี้ก็ได้กระทำอธิการกุศลไว้ในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในปางก่อนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อยังสะสมบุญกุศล อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานอยู่ในภพนั้นๆ ก็ได้เกิดอยู่แต่ในสุคติเท่านั้น ครั้นมาถึงครั้งพุทธกาลนี้ ก็ได้ มาเกิดในตระกูลคฤหบดีมหาศาล ที่กรุงโกสัมพี มีนามว่าสามา เวลานางสามาเติบโตแล้ว ได้เป็นสหายที่รักใคร่ แห่งนางสามาวดีอุบาสิกา เมื่อนางสามาวดีตายแล้ว ก็เกิดความสลดใจ ได้ออกบรรพชา เวลาบรรพชาแล้ว ก็ไม่อาจกำจัดความเสียใจที่เกิดขึ้นได้ เพราะนึกถึงแต่นางสามาวดี จึงไม่อาจสำเร็จอริยมรรคได้ ต่อมาภายหลัง ได้ฟังโอวาท ของพระอนันทเถระเจ้าที่หอฉัน ก็ได้ตั้งใจ เจริญวิปัสสนา แล้วได้สำเร็จพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ในวันที่เจ็ดจากวันนั้น ครั้นได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว พิจารณาถึงการปฏิบัติของตนแล้ว เมื่อจะประกาศการปฏิบัติของตน จึงได้กล่าวขึ้นสองคาถา ว่า จตุขตุงปัญจขตุงวิหาราอุปนิคมีพลัทธาเจตโสสันติงจิตเต อวสวัตตินิ ตัสสาเมอัตมีรติ ยะโตตัณหาสมูหตา พหูหิทุกขธัมเมหิ อัปปมาทรตายะเม ตัณหักขโย อนุปโตกตังพุทธสะศาสนัง ซึ่งมีเนื้อความว่า เรา ได้ออกจากที่อยู่ถึงสี่ครั้งห้าครั้ง เราก็ไม่ได้ความสงบใจ ไม่มีอำนาจในจิต พอถึงคืนที่แปด เราได้ถอนตัณหาเสียได้ ได้ถึงความสิ้นตัณหา ด้วยความไม่ประมาท เราได้กระทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ ในถ้อยคำเหล่านี้ มีคำอธิบายว่าพระเถรีองค์นี้ นั่งเจริญวิปัสสนา อยู่ในที่อยู่ของตน เมื่อไม่อาจทำให้สมณกิจถึงที่สุดได้ ก็คิดว่า วิปัสสนาของเรา ไม่อาจทำให้เกิดอริยมรรคได้ ด้วยไม่ได้อากาศสบายหรืออย่างไร จึงได้ออกจากที่อยู่ถึง สี่ถึงห้า ครั้ง เป็นอย่างนั้น อยู่ถึงเจ็ดวัน นับจากวันได้รับโอวาท ของพระอนันทเถระเจ้าแล้ว พอถึงวันที่แปด จึงได้สำเร็จพระอรหันต์ดังนี้ สิ้นเรื่องพระเถรีองค์นี้ และจบทุกกนิบาต ทั้งเนื้อความแห่งเทศนากันนี้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้